อืม
พอเจอโควิดปุ๊บท่องเที่ยวพัง ทีนี้พี่ก็เลยบอกทีมงานพี่บอกว่าอย่างนี้ คือเรา strategy เราเป็นอย่างนี้ ถ้า you พยายามจะสวนน้ำเท่าไหร่นะ you พายขึ้นไม่ขึ้นหรอก There's no way to do it. Strategy wise คือ you ต้องเฉียง ทำธุรกิจอื่นที่กำลังขึ้นระหว่างที่โควิดไป ส่วนในขณะเดียวกันไอ้เราก็พยายามจะช่วยททท
อืม
ก็พยายามจะคุยกันหลายคนอ่ะเพื่อจะให้มัน หาวิธีอ่ะที่จะทำให้สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปคุยกับกระทรวงทั้งหลาย ก็กระทรวงท่องเที่ยวให้ไอเดียไป ส่วน Airlines เองก็เราก็ใช้ know how ของเรา
อืม
ไปช่วยที่ Thai AirCX เพราะว่าเขาต้องมีวิธีลด cost ต่างๆนะที่เขายังไม่รู้เราก็พยายามจะเข้าไป interject
อืม
แล้วก็พยายามจะหา investor เข้ามาให้เขาด้วย
อืม
เขาจะได้อยู่รอดกันเพราะตอนนี้ airline เจ๊งหมดแน่ๆแล้วมันไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ทางหมด
สิงคโปร์ airline ก็แทบแย่
อืม
ลูฟทันซ่าก็แทบแย่ทั่วโลกเพราะเราจะเห็นหมดเลยว่า aviation world นี่มันจะเปลี่ยนไป เนี่ยแพลตฟอร์มที่พี่เล่าให้ฟังแพลตฟอร์มของเราก็มันจะแตกต่างกับพวก TripAdvisor พวก Priceline.com เหตุผลที่พี่ทำเพราะว่า ปรากฏว่าไอ้พวกบริษัทใหญ่ๆของประเทศ Travelers เนี่ยมันมา base ที่เมืองไทยเยอะมาก
อืม
Booking.com TripAdvisor แม้กระทั่ง Agoda เองก็เคยเป็นของคน ว่าเซมาไทย แต่ก็เป็นของ international ไปแล้วเนี่ย
อืม
มันแล้วทำไมเราไม่มีของเราเองอะ
อืม
เราควรจะมีของเราเองบ้างเหมือนกัน แต่เราจะน่าจะมีอะไรที่มันฉีกออกจากเขาด้วย พวกเราก็เห็นแล้วว่า weakness ของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ big data อะไรของเขาเนี่ย แต่ว่า มันก็ยังเป็น manual เยอะ เพราะพนักงานต้อง3-4
อืม
พันคน
ค่ะ
ทีมันก็ hey, it's not normal เนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเราสามารถใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้เยอะมากขึ้น พี่ก็เลยได้ดีไซน์เทคโนโลยีที่มันยังไม่มีไงแล้วมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ไอเดียของพี่คือว่าสมมติบอกว่าในระหว่างธันวาที่ 15 ถึง 31 เนี่ย เราอยากจะไปสกีเนี่ยผมกดปุ่มไปเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาทั้งโลกเลยว่าตกลงอยู่ไปสกีได้ตอนไหน
อืม
ที่ไหนบ้าง เราอยู่อยากไปแบบเป็น Family
อืม
หรืออยากจะไปเป็นแบบ Adventure หรืออยากจะไปเป็นแบบ Romance หรือ Silver Age อะไรเนี่ยเทคโนโลยีของเราก็จะดีไซน์โรงแรมเนี่ย
อืม
ให้มัน fit กับ characteristic กับ experience ที่อยู่ต้องการจะทำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วมันไม่ใช่ง่ายๆ เราก็จะมีที่นี่พี่ก็ร่วมกับตอนนี้กำลังนั่งคุยกับ Silver Voyage Club ซึ่งเขาเป็นพวก experience driver สำหรับพวก high end มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะมองว่าวิธีการจะทำงานยังไงที่มันให้มันดูแล้วมันมี elements ของการที่ high end เนี่ยเข้ามาสามารถใช้ได้เป็นเรื่องเป็นราวทั่วโลก
อืม
ไม่ใช่แค่เมืองไทย เพราะว่า private jets มีทั่วโลก มันไม่ใช่แค่ในเมืองไทย
อืม อืม
so we were designing that แล้วก็แยกเป็น เทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งเข้ามา ก็จะทำให้มัน ค่อนข้างที่จะเป็น ฉีกออกจากคนอื่นเขา So that's the travel company
อืม
อีกที่ advantage อีกอันที่มันมีอยู่เพราะเราก็มีกับ linkage กับพวก CEO ของ airline ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนกันหมด
อืม
วันก่อนก็โทรศัพท์คุยกับ CEO สิงคโปร์แอร์ไลน์ได้ลุฟทันซ่าได้เราคุยกันได้หมดนะเพราะฉะนั้นมันเขามองเราเป็นพวกการบินไง
อ่า
พอเขามองเราเป็นพวกการบินก็เป็นเพื่อนกันละ
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าใจหัวอกกันเนี่ยแบบคล้ายๆกัน
อืม
มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยเรื่องการบินเราพูดภาษาเดียวกันเลย
อืม
มันก็จะง่ายมากกว่าที่จะเป็นแบบ เป็น agent เฉยๆมาถึงมาคุยอยู่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมนี่อันนี้มันเราถือเป็น
Business อ่าใช่
insider ของ
เออ
travel ด้วย มันก็เป็นทำให้มันแบบ
อืม
ฉีกไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือตอนนี้เราไงยังไงยังไงตอนนี้ทุกคนก็อยากเที่ยวนะอึดอัด
อืมใช่ใช่
right มีอยู่พักหนึ่งที่ยังไม่ถึง wave 3นี่คนไทยก็ยังเที่ยว domestic กันเยอะ
เที่ยวเออเยอะมาก
สาลงสาราเฉวงก็กลายเป็น IG Haven อะไรเงี้ย
อืม
สะใช่ไหมมันคือมันก็มีท่องเที่ยว พอเจอ wave 3ทีเดียวปึ้ง
หยุด
คราวนี้จบจริง จบจากเจ็บเลยอะ แล้วมัน affect คนเยอะมาก แล้วก็พี่ก็พูดตามตรงเรื่อง vaccine distribution ที่เรามีในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย มันไม่ดีพอ It's not good enough
อืม
เราไม่ blame ใครนะ แต่ว่าเราจะบอกเดี๋ยวนี้เลยว่า it's not good enough ถ้าเรารู้ว่ามัน ธุรกิจของเราเนี่ยมันจะยากนะ แล้วเราพยายามสวนน้ำเนี่ย เราจะเหนื่อย
อืม
ทำให้เรากำลังใจเสียหมด เราต้อง make it realistic ว่าเราต้อง survive พี่ก็บอกหลายคนก็มีการที่จะ
อืม
lateral move ทำอย่างอื่นไปก่อน อย่าไปพยายามจะดัน ดันเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วมันจะเหนื่อยจะโดยเฉพาะเกี่ยวกับ hospitality กับท่องเที่ยวกับ
อืม
ซึ่งมันเหนื่อยมาก แล้วก็สงสารนะ อยู่ต้องลด cost ไปก่อนอ่ะ ตอนนี้โรงแรมปิดเต็มไปหมดเลยอ่ะ ขายกันในระนาดเพราะฉะนั้นในด้านของ airlines ที่พี่ช่วยอยู่ก็ส่วนใหญ่เป็นส่ง cargo มากกว่า ส่งของนี่ได้ ยังทำธุรกิจได้บ้าง
อืม
แต่ถ้าเป็นชิปปิ้งตอนนี้พังเลย เรือชิปปิ้งพังมาก
เหรอพี่
ใช่ทั่วโลก ทั่วโลกค่าชิปปิ้งเพิ่ม
อืม
300%ส่งของแถมไปไม่ถึงไปถึงช้าอะไรเงี้ยมีปัญหาเยอะมาก แล้วเรามันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยไว้ มันทั้งโลกพร้อมกันอะ simultaneously อิสราเอลฉีดยาหมดแล้วก็ยังติด
อืม
หมอที่อเมริกามาจากนิวเจอร์ซีย์มาที่อินเดียนะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดไฟเซอร์สองเข็มมาตายภายใน6อาทิตย์6วัน
ฮะ
ที่อินเดีย เพราะ variant มันเปลี่ยน
เออ
แล้ว variant มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออ
มันแปรผันอะ
ค่ะ
ไอตัวชนิดนี้มันก็เลยทำให้มันแบบแย่มาก
อะฮะ
อังกฤษนี่ตอนนี้ spread เร็วมากเลยแป๊บเดียวเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
เหรอพี่
10 ถึง24เขากำลังรีบจึงอยู่ที่จะจับให้เด็กฉีดยากัน แต่ว่า Indian variant มันแรงอะ
อืม
แล้วนี่คือแค่อินเดียยังไม่รวมไปถึงอีกหน่อยบางประเทศ <laughs> variant มันไม่รู้ variant อื่นตรงไหนบ้าง It's tough.
อะฮะ
ใช่ ข้อที่หนึ่งคือเราการทำงานเนี่ย เราต้อง identify ตัวเราเองไม่ใช่ตรงที่ strength เราต้อง identify ตัว weakness ของเราก่อน เพราะเราจุดอ่อนของเราเนี่ยนะจะเป็นตัวที่ทำให้เราพังหรือไม่พัง
อืม
ถ้าเราไม่เราต้องรับยอมรับด้วยนะว่าเรามี weakness. If you say you're good at everything มันเป็นไปไม่ได้
อืม จริง
It's not going to happen. So you have to identify your weakness ไม่ใช่ your strength. ถ้าเราได้ weakness ของเราแล้ว เราหาคนที่มาเสริมเราในตรงที่เรา weakness
อา
มันจะทำให้มัน balance. Yes. เพราะฉะนั้น CEO ควรจะมี good COO เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเราต้อง character ไม่เหมือนกัน เบอร์สองเป็นพวกชอบทำเบอร์หนึ่งเป็นพวกที่ชอบเห็น vision
อืม
เพราะฉะนั้นสมัยก่อน
มันจะได้เหมือนมา
มันจะใช้ complement กันใช่
เสริมกันอืม
มันจะเสริมกัน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคู่กันทำคนเดียวมันไม่ได้
อืม
right? อันที่สองเราต้องมี empathy กับพนักงานทีม
อืม
คือเราถ้าเราเอาตัวเราเป็นหลัก เราสบายกับลูกน้องเราเนาะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราแบบจะหึงหวงเลยลูกน้องเราตายหมด
อืม อื ม
So you have to have the empathy to เข้าใจเขาด้วย
อืม
ถ้าอยากให้เขาทำงานให้เรา เราก็ต้องทำให้เกียรติเขาอะในการที่จะให้เขา
อืม อืม
survive โอเค ไม่ร้อยอาจจะไม่100%ในด้านของเงินเดือนแต่ you the empathy encouragement ต้องจาก top ต้องไปลงข้างล่างต้องเยอะมากนกแอร์เจอมาเยอะแล้วอะแบบนั้นนะแล้วบางทีแบบเหนื่อยอะเหนื่อยเยอะมากเหนื่อยจริงๆตาย3,000คน4,000คนนี่
เหนื่อย
It's very tiring. แล้วก็อันที่สามก็คือว่า accept criticism. Accept criticism หมายความว่าจะมีคนหลายคนที่ไม่ agree กับ you.
อื ม
It doesn't matter. Point is เขาไม่ agree กับ you มันก็เป็น nature ของ human beings ที่เราไม่ต้องพยายามจะ convince เขาตลอดเวลา It's not gonna work.
อืม
ถ้าเขา mind เขาไม่รับแล้วว่า เขาจะ criticize เราเรื่องนี้นะโอเค ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้และแก้ then it's good. อันที่สี่สุดท้ายก็คือ you got to be happy to what you do.
อืม
If you're not happy with what you do ทำเพื่อเงินอย่างเดียว โอกาสเจ๊งมหาศาล
จริง
เพราะ you will say, "Well, if it doesn't make money, I'll give it up." You have to have the passion for it
อืม
So that's the key อันนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดพี่ทำทั้งหมด บางทีก็ได้ตังค์บางทีก็ไม่ได้ตังค์ If I'm happy, I'm okay.
อืม
กับแสดงละครเออสนุกดีไหมก็
<chuckles>
who cares? เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เออ
But enjoy it. So
เออ
you ก็ต้อง live with the things that you're happy with.
อืม